สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมาส่องกันหน่อยนะ ทำไมตั้งนะ แม่ๆหลิงออมระวังความดันพุ่งนะเว้ยนะ เดี๋ยวจะความดันพุ่งต้อนรับปีใหม่ คือมันมีเรื่องอะไรให้มันแบบว่าหน่อยๆนะ หน่อยๆ รำคาญหัวจิตหัวใจอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลย ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น เนื่องจากมันใกล้ปีใหม่เนาะ มันก็มีเป็นเทศกาลแห่งความสุขทางช่องตึกเตย ก็อยากจะส่งความสุขให้กับบรรดาแฟนๆนะคะ ทั้งหลิงออมแล้วก็แฟนๆของคู่อื่นด้วย ก็คือนะ แบ่งประเภทออกมาเลยเป็นกลุ่ม จี แอล เกิดอะไรขึ้น ก็คือเมื่อวันก่อนใช่ไหม ทรี plus Account อย่างเป็นทางการของทางช่องนะ มาโปรยโฆษณา เตรียมหัวใจให้พร้อม พบกับสี่คู่แซฟฟิกตึกเตย ที่จะพาคุณฟิน สนุก เขิน และอบอุ่นไปพร้อมกันนะคะ หลิงออม ลีน่าหมิว แทนยดา และอุ้มแบม เออ รอเลย ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกาทาง ทรี plus Exclusive เฉพาะ ทรี plus Premium เท่านั้น New Year Pajama Party เออ นะคะ ก็เป็นปาร์ตี้ชุดนอนนั่นแหละของสาวๆกลุ่ม จี แอล เขา ใครจะดูดูได้เฉพาะ ทรี plus Premium เด้อ เท่าไหร่คะ <laughs> ใดๆก็ต้องเสียเงินนะคะ ไม่มีดูฟรีนะคะ คราวนี้ยังไง inter fan ค่ะ โดยเฉพาะเอาอันนี้ที่เอไปเห็นมาจริงๆ เขาก็บ่นกันยับอะนะ ทั้งไทยทั้งเทศนะ อันนี้เอขออนุญาตยกของทางฝั่งแม่จีนแล้วกัน แต่ขอเตือนเลยนะ ระวังความดันพุ่งนะ เออ ไหนเขาเขียนว่าไงกัน เป็นเรื่องเป็นราวนะ บอกว่า โอ้โห ดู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 นะ เอาชื่อของหลิงออมอยู่หน้าสุด เอาชื่อหลิงออมอยู่นำหน้าสุด แต่รูปของหลิงออมกลับไปอยู่ด้านหลังสุด ช่องสาม ตึกเตย กำลังพยายามหลอกให้ฉันเห็นใครกันแน่ คือประมาณว่าเอาลูกที่เขารักน่ะไป ไป ไป ไปซ่อนไว้หลังๆหน่อยนะ แต่จุดเด่นน่ะอยู่ที่ใคร อยากให้ฉันเห็นใครหรอ จะมาหลอกให้ฉันเห็นใครหรอ เห็นความน่ารักของใครหรอ สายตาฉันไม่เหลือที่ให้ใครแล้ว ห้องหัวใจฉันก็ไม่เหลือที่ให้ใครแล้ว อันนี้คือเสียงจากแม่แม่หลิงออมที่จีนบอกนะ บอกรู้ทันนะ จะมาหลอกให้ฉันนะ ดูใครหรอ เออ นะคะ ไหนมาดูซิ ให้ดูใครอ่ะ ก็ดูใครล่ะ เอ คู่นี้ใครเด่นสุดล่ะ เออ นั่นสิ เนาะ นะ <laughs> อ่ะ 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 มาค่อยๆดูกัน มาค่อยๆดูกัน กระทู้เกลียวกราวเลยครับท่าน ช่องสามนะ อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ช่องสามทำอะไรเยอะก็จะโดนเยอะเนอะ ทำอะไรก็ผิด คอมเมนต์แรกบอกใช่เลย เอ้ย โกรธมาก โกรธมาก นะ เขาบอกว่าตอนเบื้องหลังงานแฟนมีตติ้งนะ ก็ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกแล้วถึงได้ดู นี่ปาร์ตี้ชุดนอนก็อีกเหรอ นะ แล้วยังจะรายงาน Data สถิติข้อมูลหลิงออมผิดอีก นะ ทำไมปฏิบัติต่อลูกสาวฉันแย่มากๆ เยี่ยงนี้ เออ ประมาณว่าความเดิมฉันยังเอาเรื่องไม่เสร็จเลยนะ เธอมาความใหม่อีกแล้วเหรอ <laughs> นะ ประมาณว่าเสียตังค์ให้ลูกนะ ควักตังค์แต่ละทีคือจะดูอะไรของลูกสักทีหนึ่งนะ ต้อง อ่ะ ต้องเสียตังค์ ต้องเสียตังค์ ทุกครั้งต้องควักกระเป๋าทุกครั้งเลย จะดูอะไรของหลิงออมเนี่ย แฟนๆ แม่ๆ เริ่มพอแล้วนะ จะดูอะไรของลูกสาวสักทีหนึ่งต้องเอาตังค์มาก่อน ตังค์มาถึงได้ดู อืม ก็ขัดใจแล้วนะ พอมาเจออย่างนี้อีก โอ้โห นะ โปสเตอร์ ปาร์ตี้ชุดนอนก็เอาลูกสาวฉันไปวางไว้ข้างหลังอีก แล้วยังมานะ สถิติข้อมูลเนี่ย นะ งานแท็กหลิงออมอะไรอย่างเงี้ย สถิติ ก็มารายงานผิดๆอีก ทำไมทำกับลูกสาวฉันเยี่ยงนี้ นะ ประมาณว่าจะเหยียบย่ำหัวจิตหัวใจแม่ๆไปถึงไหน ช่องสาม เออ คอมเมนต์แรก นะ เจ้าของโพสต์บอก อืม ไหนๆดูนะ เจ้าของโพสต์บอกว่า ถ้าหากนี่คือสิ่งที่จำเป็นในการเป็นกลยุทธ์ผลักดัน ให้คู่ จี แอล คู่หนึ่งโด่งดังขึ้นมา ทั้งโลกก็คงเต็มไปด้วยดาราไปหมดแล้วมั้ง นะ เขาบอกว่ามันไม่มีทางหรอกว่าจะถึงตาตาของคู่นั้นน่ะ มันไม่ มันไม่มีทางหรอกที่ประมาณว่ายังไม่ถึงคราวเขาอะ ยังไม่ถึงรอบเขาอะ เออ ประมาณว่าถ้าจะใช้วิธีนี้นะ อู้ อย่างนี้ทั้งโลกเต็มไปด้วยดาราแล้ว คือจะบอกกับช่องว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะช่อง ไม่ใช่ใครก็ได้นะตึกเตย นะ อย่ามานึกว่าใช้สูตรนี้สูตรนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีนะ ถ้าใช้สูตรนี้แล้วดัง โอ้โห ดาราทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วคุณ นะ อืม นั่น <chuckles> คู่นั้นคงแบบ ฉันอีกแล้วเหรอ ฉันโดนอีกแล้วเหรอ เออ เอไปอ่านมามีบางคนก็บอกนะ บอกว่าทางช่องน่ะ ดูเหมือนอยากจะช่วย เออ ให้มันเกิดอีกคู่หนึ่งใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งช่วยเหลือน้องยิ่งโดนน่ะ น้องคู่นั้นน่ะ เออ ยิ่งโดน คือบางทีอีแฟนเขาไม่อยากพูดชื่อตรงๆแล้วนะ กลัวเดี๋ยวแบบว่า เออ มันจะตรงเกินไป ก็ใช้คำว่าคู่นั้น คู่หนึ่ง คู่ไหน คู่นั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะรู้กันไง นะคะ อันนี้บอกว่า นี่นี่นี่มามามาฉันทำวางกราฟิกให้ใหม่เป็นอย่างนี้ เลิศ แม่แม่จีเห็นแล้วบอกขอบคุณ รักเธอมากเลย เออ ทำไมไม่ทำเป็นแบบนี้นะ แม่มันก็จะใหญ่ไปไหนลูกสาว อันนี้จะใหญ่ไปไหมคะ รูปนี้มันจะใหญ่ไปไหม ถามใจเธอดู เมนใครใครก็รัก เอพูดได้แค่นี้แหละ นะ คู่อื่นเขาก็มีเมนของเขาใช่ไหม นะ อันนี้บอก โอ้โห ถ้าใช้ภาพนี้นะ เอาไปเลยคะแนนเต็มร้อยคะแนน ขอบคุณที่ทำโปสเตอร์นี้ขึ้นมา นะ เหมือนดวงตาฉันได้นำทิพย์ชโลมดวงตาฉันแล้วล่ะ เออ ประมาณว่า เออ ชอบรูปนี้ ชอบรูปนี้ นะ จริงๆ น่าจะทำหลายเวอร์ชันเนอะ ไหนๆก็ไหนๆ มันคงถ่าย อ๋อ มันก็ต้องเปลืองแรงงานเนอะ คือคล้ายๆว่า อ่ะ เออ คู่นี้โปสเตอร์นี้เอาหลิงออมอยู่หน้า อีกโปสเตอร์หนึ่งเอาอีกคู่หนึ่งอยู่หน้า อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเยอะไปไหมเอ เออเนาะ นะ มัน มัน มันต้องวาง position ดีๆ ไม่ หรือว่าแม่จะเยอะไป แม่ๆน่ะจะเยอะไป เอก็ไม่รู้เยอะไม่เยอะ เขาก็รักลูกเขาอะนะ เราก็พูดไม่ได้เนาะ เขาก็ไปลูกสาวเขาไปเยอะน่ะ นะ แล้วคราวนี้เขาก็ ก็บ่นอะไรได้ก็บ่นไปอะ ประมาณว่า อุ๊ย ทำไมปฏิบัติกับลูกสาวฉันอย่างนี้ คือแบบ เอาจริงๆอะ เรื่องโปสเตอร์น่ะอาจจะมองข้ามก็ได้ ถ้ามันไม่มีเรื่องสถิติที่ผิดมาก่อน พอคราวนี้มีเรื่องสถิติก็ผิดอีก คราวนี้ไปกันใหญ่ นะ ไปกันใหญ่แบบ โอ้ ว่าจะไม่ว่าแล้วนะ เรื่องโปสเตอร์ อ่ะ สักหน่อยละกัน หลายดอกแล้วนะ ตึกเตยนะ หลายดอกแล้วนะ คงจะประมาณนั้นนะ เอว่านะ <chuckles> ไหน แบบนานๆทีก็ต้องเตือนสติตึกเตยบ้างนะ อย่าเห็นว่าช่วงนี้ไม่ได้ว่าเราจะแบบ นะ จริงๆเก็บไว้อยู่ในใจนะ เป็นหมื่นล้านคำ อืม คอมเมนต์นี้บอก โอ้โห ช่องสามกำลังหลอกเราให้ดูอะไรอยู่นี่นา แล้วก็หัวเราะ นี่เขาบอกว่าขนาดโปสเตอร์ยังโดนหลอกขนาดนี้ ถ้าเขาควักเงินไปดูอะ ควักเงินเข้าไปเนี่ย T plus Premium น่ะ เขาบอก โห ไม่ใช่หลิงออมออกมาแป๊บเดียวนะ นอกนั้นให้ฉันดูคู่อื่น อะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งเสียดายตังค์ไง เขาก็เลยเกิดแคมเปญว่าเขาไม่เอาอ่ะ เขาไม่ซื้อ เขาจะดูแค่หลิงออมคู่เดียว เขากลัวโดนหลอก เออ ไม่รู้กี่บาทอ่ะ ใครรู้บ้างคะ เนี่ยต้องสมัครพรีเมียมอ่ะ ถึงจะดูได้นะ กี่บาทคะ แฟนๆ inter fan เขาก็เสียวไง ขนาดโปสเตอร์หลิงออมยังอยู่หลังๆ โอ้โห ถ้าไปดูคลิปจริงนะ หลิงออมออกมานิดเดียวว่าเปล่า นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาแบบ เขาดูเหมือนกับว่าตึกเตยกำลังใช้เล่ห์กลหลอกล่อเขาอยู่ เจ้าของโพสต์บอกนั่นน่ะแหละ ยิ่งทำให้ฉันยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ ใจเย็นค่ะคุณแม่ แม่แม่ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวความดันพุ่งค่ะ อืม อ๋อ เมืองนอกเขายิ่งคิดอย่างนี้เนาะ เขามองไปว่าตัวเลขสถิติที่ผิดน่ะ เป็นความตั้งใจของช่อง เขาบอกว่าช่องนี่ขาดความมั่นใจขนาดนี้จริงๆเลยเหรอ ถึงขนาดต้องบ่อนทำลายชื่อเสียงของลูกสาวเรา เพื่อเปิดโอกาสให้อีกคู่หนึ่งได้โด่งดังขึ้นมา แล้วก็หัวเราะ โอ้ย ช่องสามไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เอว่าผิดจริง เออ ไม่รู้ เอก็ไม่รู้ คือคุณเข้าใจป่ะ เอก็เคยอยู่ marketing นะ การนับของเรากับการนับของอีกคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมานั่งพูดคุยกันนะ ว่า เออ ทำไมเธอนับได้อย่างนี้ ฉันนับได้อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆอ่ะ ช่องเขาก็คงแบบว่า ก็ฉันเป็นช่องป่ะ เวลาฉันจะออกโพสต์ออกอะไร ฉันคงไม่ต้องไปขอความเห็นของแฟนดอมมั้ง ก็เลยออกไปเลย คราวนี้แฟนดอมมาเห็นก็เลย เฮ้ย ทำไมข้อมูลมันแบบมันห่างกันไม่ได้ห่างกันนิดเดียวด้วยไง ห่างกันแบบเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีการคุยอะไรกันก่อนที่จะออกโพสต์ลงไป มันก็เลยเป็นเรื่องเลยไง เออ แล้วที่ด้อมเขากังวลกันก็เพราะว่า ทางพอเวลาช่องสามออกทีอ่ะ สื่อหลักทั้งหลายก็เอาไปประโคมเล่นข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วไง และแน่นอนค่ะ ข่าวที่ลงครั้งแรกน่ะ คนจะยึดถือข่าวนั้นน่ะเป็นหลัก ถึงแม้ว่าตอนหลังจะมีการออกมาแก้ข่าวว่า เฮ้ย ข้อมูลมันผิดนะ ต้องอันนี้ แต่แบบเขาก็เข้าใจป่ะ การรับรู้ของผู้ชมน่ะ ของคนอ่านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มักจะจำได้แค่อันแรกแหละ ถึงแม้ว่าจะมาแก้ข่าวเขาก็ อ้อ ๆ ๆ อย่างงี้ แต่ก็แบบ แต่อันแรกมันฝังไปแล้วไง อืม เพราะฉะนั้นต่อไปก็เป็นบทเรียนอะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้มาตรฐานการนับกันยังไง บางทีอาจจะใช้มาตรฐานการนับไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ช่องสามก็ออกมารับผิดแล้วนี่ใช่ไหม เอเห็น ช่องสามก็ออกมาบอก เออ นะ ก็ได้ลบโพสต์อันนั้นไปแล้ว ก็คือช่องสามยอมรับว่านับผิด ก็ถ้าวันหลังมันจะเป็นบทเรียนอย่างนี้ก็ ถ้าไหนๆแฟนคลับหลิงออมน่ะ เขาเป็น X-Men ทั้งหลายมาช่วยรวบรวมข้อมูลให้แล้ว ก็มีการหลังบ้านคุยกันก่อนก็ได้ ใช่ไหม เออ ประมาณนี้เนาะ จะได้แบบออกครั้งเดียวแล้วถูกเลย เนาะ จะได้แบบป้องกันปัญหาดราม่าอะไรใดๆตามมา มันเหนื่อย ไอ้ทำครั้งแรกนะนะ มันก็เหนื่อยนะ แต่ไอ้งานแก้เนี่ยมันเหนื่อยยิ่งกว่านะ อืม ใช่ไหม คนทำงานก็รู้ว่างานแก้ไขนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อ ต้องมาทำอะไรซ้ำๆแบบเดิม แล้วก็มาแก้อะไรอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อกว่าการทำครั้งแรกอีกนะ เพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวแล้วก็ตรวจสอบก่อนออกเลยดีกว่า ก่อนออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย อืม ตามความเห็นเอนะ เออ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า โอ้โห มันไร้สาระมากเลย เนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยนะ ว่าช่องอ่ะกำลังใช้กลยุทธ์นะ ที่แบบว่าจะมาหลอกล่อในการหลอกใช้พวกเรา เพื่อเป็นการเพิ่ม พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้กับคู่ จี แอล คู่อื่นๆ แต่นะ ช่องสามตึกเตยรู้ไว้นะ กลยุทธ์นี้น่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เกิดผล เนกาทีฟ มากที่สุด อืม ประมาณว่าอย่านึกนะ ว่าจะมาใช้กลยุทธ์นี้อะกับพวกแฟนคลับน่ะ แฟนคลับรู้ทันนะ เออ แล้วบอกเลยนะ ยิ่งใช้ทริคอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เกิดผลกระทบด้านลบมากที่สุด เออ เนาะ มันก็ยิ่ง มันจะลบยังไงล่ะ มันก็ชิ่งไปที่ นะ มันก็ชิ่งไปที่คู่นั้นไง เออ นะ อืม กลายเป็นแบบ เออ นึกว่าจะได้มีแฟนคลับอะไรอย่างงี้เพิ่มขึ้น กลายเป็นยิ่งแบบ ยิ่งต่อต้านอะ ยิ่งยัดเยียดยิ่งต่อต้าน อะไรอย่างเนี้ย อืม แต่เอว่ามี มีคอมเมนต์หนึ่งของ inter fan พูดถูกนะ คือแฟนคลับหลิงออมน่ะ เขารักไปแล้ว แล้วเขาก็เฉพาะหลิงออมคู่เดียวเขาก็จ่ายไปเยอะมากๆแล้วอะ เขาคงไม่มีเงินเหลือ แล้วก็ไม่ อาจจะมีเงินเหลือ แต่ว่าเขาไม่มีใจเหลือเผื่อให้ใครแล้วอะ เข้าใจป่ะ แต่เขาก็เปย์ไปเยอะจริงๆ นะ หลายงานมันต้อง top spender อะ เอว่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะมีเงินเหลืออีก เขาก็อยากจะเพื่อเปย์น้องในงานถัดไป เข้าใจป่ะ เขาไม่มี ถ้าจะพูดก็คือเขาไม่มีเงินเหลือเผื่อให้ใครแล้ว เพราะเขาจะเก็บหอมรอมริบเงินก้อนนี้เอาไว้ให้หลิงออมลูกสาวเขา แล้วก็ใจด้วย ลองให้ใจใครไปแล้วใจเราก็มีเท่านี้ ใช่ไหม ใจเราก็มีเท่านี้ ก็ให้ ให้หลิงออมไปแล้วก็ไม่มีที่ให้ใครแล้วอะ มันคงจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นฐานใหม่ๆ ต้องไปหาฐานใหม่ๆนะคะ เพราะว่ายังมีหลายอีกหลายหลายคนที่เขาก็ยัง อืม เขาก็ไม่ได้มาตามหลิงออมน่ะ เขาอาจจะตามคู่ใหม่ก็ได้ เออ แต่มันต้องเป็นตลาดใหม่ เพราะตลาดเก่านะ มัน มัน มันก็ได้แค่เดิม มันก็ได้แค่นั้น เขาให้ใจกับหลิงออมไปแล้วอะ จะเปิดใจรับใครใหม่คงยาก อืม นะ อันนี้บอกว่า อื้อฮือ โปสเตอร์นี้นะ ย้าย position ถูกแล้ว ที่เมื่อกี้เขาทำเอง เขาแก้ให้นั่นน่ะ อีกคอมเมนต์นึงบอกว่า มันไม่สำคัญหรอกนะ ว่าใครจะได้เป็น center ในโปสเตอร์เนี้ย นะ เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วนี่ ว่าใครมีอำนาจตัดสินใจอ่ะ อืม นะ บอกดูก็รู้แล้วว่าช่องพยายามโปรโมทลีน่าหมิวอ่ะ แต่ผลงานของคู่นี้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหลิงออมเลย มันน่าเศร้ามาก ไม่แขวะนะ ไม่แขวะ ไม่แขวะกันนะ เขาอาจจะปังกันในผลงานใดผลงานหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้อนาคตใช่ป่ะ อย่างน้องหลิงน้องออมอ่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ดังพลุแตกอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าจะมาถึงขนาดนี้ล่ะ นะ คนเรานี่ว่ากันไม่ได้นะ เออ อีกคนนี้เห็นต่างคนนี้บอก ทำไมจะต้องทำอะไรให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ก็แค่มีคนอื่นอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้หรอ พวกเขาทุกคนทั้งหมดก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในไซส์ จี แอล เหมือนกันหมดอ่ะ เออ นะ เออ มันก็จริง อยู่ อยู่ข้างหน้าหน่อยไม่ได้หรอ เออ อันนี้ก็ยิ่งอาจจะทำให้คนยิ่งต่อต้านหลิงออมก็ได้นะ คือคนเรามันขี้หมั่นไส้อยู่แล้ว อ๋อ รักมากหรอ ใครยืนอยู่ข้างหน้าไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ไหม แหมมันก็ จี แอล เหมือนกันนั่นแหละ อืม นะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ แม่หลิงออมชัวร์บอก เด็กหน้าตาดีก็ต้องอยู่ตรงกลางสิคะ นี่มันจะไร้สาระจริงๆเลยนะ พูดไม่ออกเลย <laughs> อันนี้แม่จีเขียนมาเป็นภาษาจีนเลย คนหน้าตาดีก็ต้องอยู่ตรงกลางสิคะ โอ้ยไร้สาระจัง จัด position ยังไงออกมาเป็นแบบเนี้ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เออ ตลกอะ เด็กหน้าตาดี เขาหน้าตาดีกันหมดละค่ะ เขาถึงเป็นศิลปินดารากันได้ นะ อันนี้ อันนี้บอกว่าช่องน่ะ อันนี้ inter fan ฝั่งตะวันตกนะ ช่องน่ะรู้ดีอยู่แล้ว ว่าตราบใดที่มีหลิงออมเข้ามาร่วมเฟรมนะ เรตติ้งยังไงก็ต้องสูงขึ้น ไม่ใช่ว่าช่องอื่นไม่มีเรตติ้งนะ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้คู่หลิงออมเป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยจริงๆ ถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ชอบก็ตาม แต่คุณว่าไปนะ เอไปดูอ่ะ ล่าสุด เอ่อ ผลโหวตคู่ จี แอล ในดวงใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จัดอันดับมา อันนั้นของฝั่งตะวันตก หลิงออมน่ะอาจจะติด top five นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบจะขาดลอยแบบอันดับหนึ่งขาดลอยไม่ใช่นะ อันดับหนึ่ง top three อะไรอย่างเงี้ย หลิงออมมีแซมเข้าไปบ้างนะ อันนี้ฝั่งตะวันตกที่เอไปเห็นมานะ เขาบอกคุณโหวตให้ใครเป็น จี แอล เขาก็คือโหวตกันเล่นๆนะนะในหมู่ผู้ชม อันนั้นฝั่งตะวันตก หลิงออมติด top five อยู่บ้างนะ top three ก็มีอยู่บ้างนะ อันดับหนึ่งก็มีอยู่บ้าง แต่ว่ายังถือว่าเท่าที่ดูนะ เออ คละเคล้ากันไปเลยของทางฝั่งตะวันตก คละเคล้าไปเลยไม่มีใครนำขาดลอย เออ มันไม่เหมือนทางฝั่งเอเชียนะ แล้วเอเชียเอรู้ได้ไง เออ นั่นสิ แต่เอคิดว่าอย่างนั้น อืม ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยคละเคล้ากันไปหลายคู่นะ ก็คือแสดงว่าเขาทางฝั่งตะวันตกตลาดเขาเป็นแนวแบบได้หลายสไตล์ ไม่ได้ว่าแบบรักแล้วรักเลย เขาอาจจะดูเนื้อเรื่องดูผลงานใดๆต่างๆ การถ่ายบงถ่ายแบบผลงานอะไรของน้องประกอบด้วยนะคะ เออ ทางฝั่งตะวันตก อืม คละเคล้านะ ไม่ได้ขาดลอยนะ หลิงออมน่ะ นะ อ่ะ ไหนมาดูกันต่อ อันนี้บอก โอ้โห โปสเตอร์นี้มันน่าจึ้งมาก ไม่รู้ประชดหรืออะไรนะ บอก ช่องสามครับ ให้เกียรติแก่หลิงออมและแฟนๆของหลิงออมหน่อยครับ นะ ช่องสามควรให้เขาความเคารพกับเจ้าความรักหน่อยนะครับ อืม อันนี้บอก คอมเมนต์ถัดมาบอก โห ช่องนี่ขี้เกียจมากเลยนะ พยายามจะยัดเยียดนักแสดงหญิงคนอื่นมาเล่น ให้อยู่เฟรมเดียวกับหลิงออม นะ เขาบอก โอ้ จะให้หลิงออมช่วยอยู่นั่น อย่าไปพูดอย่างนั้น เดี๋ยวน้องจะยิ่งแบบ ตัวจริงน้องก็ คือถ้า ถ้าดังไปด้วยกันได้ทั้งทีมมันก็จะสนุกมากเลยนะ คุณคิดดูนะ นะ เราอย่าแบบว่าอะไรนะ แบบว่าใครเด่นกว่าใครไม่เอา ไม่เอา คุณคิดดูนะ ถ้าสมมุตินะ สมมุตินะ สมมุติทั้งสี่คู่นี้ จี แอล ที่ช่องสามปั้นน่ะ แล้วมันพอดังไปด้วยกันได้นะ เออ ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ย คุณคิดดูถ้าเขาว่าหลังแพ็คแปดคนอะ ไปออกงานแฟนมีตที่ต่างประเทศ คุณคิดว่ามันสนุกแค่ไหน มันสนุกแค่ไหน แล้วรายได้เข้าประเทศไทยมากแค่ไหน แต่ว่ากลยุทธ์ที่ช่องสามใช้น่ะ ต้องไปขยายฐานลูกค้า ไม่ใช่เอาแต่ฐานของลูกค้าหลิงออมอะ ลูกค้าหลิงออมเขาก็เอาแต่หลิงออม เขาไม่เอาคนอื่นหรอกนะ เพราะว่าทุกอย่างของเขาจำกัด เวลา หัวใจ นะ ทรัพย์ ถ้าเขามีทรัพย์เขาก็อยากจะทุ่มให้แต่ลูกสาวเขาน่ะ เออ ทุกอย่างมันมีจำกัด เพราะฉะนั้นต้องไปหาฐานใหม่นะคะ ฐานหลิงออมน่ะเขาเต็มแล้วกับหลิงออมนะ แล้วเขาจะไม่ให้ใครอื่นแล้ว เออ นะ แต่คิดแค่ แค่ แค่คิดดูว่าถ้าทั้งแปดคน สี่คู่นี้ดังขึ้นมานะคุณเอ้ย จับมือกันไปเล่นงานแฟนมิตตรงไหนก็สนุกอ่ะ มันมีทีมแล้วหลิงออมก็ไม่เหนื่อยเกินไป มันเหมือนมันแบบ ใช่ไหม แต่ถามว่าความเป็นจริงอ่ะทำได้ไหม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าบัตรหลิงออมอ่ะ แฟนมีตแฟนคอนอันนึงก็แพงมากแล้วอ่ะ แล้วถ้าจะมาสี่คนอย่างนี้ก็ต้องยิ่งแพงเข้าไปอีก ถูกป่ะ เพราะมันต้องจ่ายค่าตัวศิลปินเพิ่ม คือบัตรหลิงออมน่ะ แค่คู่เดียวอ่ะก็แพงแล้ว แล้วถ้าต้องมานะบวกอีกสามคู่มันก็ยิ่งแพงนะ แล้วคุณคิดว่าเขาจะยอมจ่ายเหรอ ใช่ไหม เออ มันก็พูดยากนะ อืม ไหนมาดูซิ เขาบอก อะไร อะไรทำให้พวกเธอต้องตื่นเต้นกันขนาดนี้ เออ บางคนก็คิดว่าก็แค่เรื่องโปสเตอร์ป่ะ ก็แค่โปสเตอร์ป่ะ เออ นะ ไหน อืม เขาบอกว่าช่องสามใช้วิธีเนี้ยไม่น่าดูเลย เออ นะ ก็ช่องสามทำไมไม่หาวิธีที่มันฉลาดกว่านี้หน่อยนั่นนะ บอกช่องสามนะ ต้องเป็นโรคอัลไซเมอร์แน่ๆ เดี๋ยวคือยังไงคะ คืออัลไซเมอร์แบบว่าแยกไม่ออกว่า เออ จำไม่ได้แล้วว่าคู่ไหนดังอะไรอย่างเงี้ยหรอ บอกนี่ทุกคนก็ต้องรู้นะ ว่าถ้าช่องไม่ใส่ชื่อหลิงออมลงในโพสต์หรือข่าวอ่ะ ก็จะไม่มีใครสนใจคอนเทนต์นั้นเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีป๊าเข้าไปหลิงออมไหนดูซิอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว เออ พวกนี้ก็พูดซะตรงเลยเนาะ ถามว่าจริงไหม จริง แหมพูดซะตรงเลย แต่มันก็ตรงเลยเนาะ ตรงเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะ บอกไปพวกเรานะ มาทำอย่างนี้กันเถอะ ก็คือช่องสาม plus นะ แอปนั้นนะเขาแคนเซิลไปนะ ก็คือยกเลิก Subscribe แล้ว ช่องสาม plus อืม พรีเมียมนั่นน่ะ ไม่คุณเราก็มันก็เป็นรายได้ของคนไทยเนาะ นะ เออ ไหนไหน บอกเอาจริงเลยนะ ฉันจะไม่อะไรเลยนะ แต่เป็นเพราะช่องสามนั่นแหละ ทำให้ฉันเลยไม่ชอบลีน่าหมิว และฉันก็ไม่สนด้วยว่าคนอื่นจะคิดว่ายังไง คือประมาณว่าจริงๆตอนแรกฉันก็เฉยอยู่นะ แต่พอเฉยกับคู่ลีน่าหมิวนะ แต่พอช่องสามมาทำอะไรอย่างนี้มากๆเข้านะ แบบ อืม รู้สึกชักจะไม่ชอบคู่ลีน่าหมิวไปด้วยเลย ใจเย็นนะคะทุกคน ใจเย็นนะคะ ไม่เกี่ยวกับน้องนะคะ บางทีก็อาจจะอะไรอะไรไปบ้าง ยัดเยียดไปบ้างอะไรใดๆก็นะ ใจเย็นค่ะทุกคน ความดันอย่าพุ่งเด้อ เออ ไหน อืม อันนี้บอก เอาจริงๆ ถ้าหลิงออมน่ะ โปสเตอร์นี้นะ ถ้าหลิงออมนะ สวีทกันอยู่ด้านหลังอะ พวกคุณก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอก ใช่ไหม นะ เพียงแต่ว่ามันมีอยู่คู่หนึ่งมันดึงดูดความสนใจของคุณ แล้วก็ทำให้พวกคุณน่ะ ละสายตาไปไม่ได้ เพราะว่ามันเพอร์เฟกต์จนเกินไป ใช่ไหม เออ บอกพวกเธอนี่กำลังจะเสียสติกันไปใหญ่แล้ว นี่มันเป็นรูปถ่ายหมู่ ไม่จำเป็นต้องเน้นว่าใครตัวใหญ่กว่ากัน หรือว่าใครอยู่ตรงกลางใครอยู่ริม มันเป็นรูปถ่ายส่งท้ายปีโอเค เออ แสดงว่ากับโปสเตอร์นะ ปาร์ตี้ชุดนอนเนี่ย บางคนก็ เอ้ย มันแค่เรื่องแค่นี้เองหรอ นะ ใจเย็นๆทุกคน อยู่หน้าอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการถ่ายรูปหมู่ยังไงมันก็ต้องมีคนนึงอยู่หน้าคนนึงอยู่หลัง มันก็ต้องมีสักคนอะ ถูกไหม หน้าหลังเหมือนเราถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนอะ มันจะให้มันยืนระนาบเดียวกันมันก็ใช่ที่ใช่ป่ะ ถ้าอยู่ระนาบเดียวกันเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกอะ อันนี้อยู่ริมอันนี้อยู่ตรงกลาง อืม ใช่ไหม อืม แต่บางคนก็มีอยู่บ้างใช่ไหม เท่าที่เอเนี่ย มา มาแชร์ให้พวกท่านก็คือว่า บางคนก็บอกอะไรเรื่องแค่นี้เองหรอ คือจริงๆอ่ะ โปสเตอร์นี้อาจจะไม่เป็นประเด็นเลยก็ได้ ถ้ามันไม่มีเรื่องของค่าสถิติที่ผิดออกมาซ้ำเติมเข้าไปอีก คราวนี้มาสองเรื่องติดๆกันก็เลยไม่ทนแล้ว โปสเตอร์ขอสักหน่อยละกัน รู้สึกมันแลดูจะเป็นการจงใจหรือเปล่า ชักจะแลดูเหมือนจงใจหรือเปล่า ตอนแรกถ้ามีโปสเตอร์อย่างเดียวนะ แล้วมันเป็นอย่างนี้นะ เขาอ่ะ ก็ ก็มันถ่ายรูปหมู่เนอะ ก็อาจจะเข้าใจได้ แต่พอมันมีเรื่องค่าสถิติที่ผิด อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เลยแบบ อืม ฉันว่าฉันคิดไม่ผิดแล้ว ทริกกี้แน่เลย จะหลอกให้ฉันมาดูใครใช่ไหม พยายามดันน้องสุดๆ อืม บอก ช่องสาม เธอแยกไม่ออกเหรอ ว่าใครควรจะเด่น อืม นะคะ อันนี้พูดสั้นๆ ตบท้ายด้วย มันไม่มีอะไรมากหรอกพวกเธอ อะไรล่ะ แล้วมันอะไรคืออะไร ก็คือช่องสามก็แค่อยากได้เงินพวกเราก็เท่านั้นแหละ ใช่ค่ะ ก็รับกันตรงๆอะค่ะ ก็ใช่ค่ะ เจ้าของโพสต์บอก หืม โกรธจนหัวจะระเบิดแล้ว ใจเย็นค่ะ นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ นะ ความดันอย่าเพิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงปีใหม่อย่างนี้ด้วย ต้องเป็นเทศกาลแห่งการส่งความสุขให้กันสิคะนะ เออ โอเค โอเค เรียกได้ว่า ส่งท้ายปีละกันนิดนึง พอเป็นกระแสให้มีอะไรพูดกรุบกริบเกี่ยวกับน้องนะ พูดอย่างนี้จะดีเหรอเอ เอา มัน มัน มันเหมือนมันทะเลาะกันเลยอะ เออน่ะ ส่งท้ายปีแล้วปีหน้าเอาใหม่นะ เอาใหม่อะไรเดี๋ยวก็โดนอีกหรอก เอาใหม่ในทางที่ดีๆไงนะ เอาใหม่ในทางที่แบบ เออ ทำอย่างนี้เจ้าความรักน่าจะชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือปะ มันทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ การจะทำให้แบบถูกใจคนคนหนึ่งอะ เราก็ไม่รู้เขาคิดยังไงอะ อืม มันทำยากเหมือนกันนะ ที่จะให้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเรื่องของสถิติอะไรที่มันแบบว่ามันเช็คกันได้ก็ ถ้ารู้ว่านะทางบ้านแฟนดอมอะไรใดๆต่างๆ ข้อมูลเขาจะเป๊ะอย่างนี้ก็ลองหลังบ้านคุยกันก่อนก็ได้ ก่อนที่จะออกสื่อไปหรือเปล่านะ ป้องกันความผิดพลาดเนาะ จะได้ไม่มีใครมาว่าเอาได้ อืม นะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ทุกคนเห็นว่าไงคะ เรื่องโปสเตอร์นะ ในงานเนี่ย ปาร์ตี้ชุดนอน แล้วก็จะจ่ายเงินกันไปดูไหม กับปาร์ตี้ชุดนอนเนี่ย หึ นะ เอามาแชร์แชร์กันหน่อยว่ายังไงสมควรต้องเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาไหม สรุปนะ เอคิดว่าจริงๆเขาก็อยากจะมองข้ามไม่ได้มีอะไรหรอกกับ inter fan น่ะ โปสเตอร์มันก็ตังหงิดตังหงิดนิดนึง แต่พอมีเรื่องของค่าสถิติที่ก็ผิดออกมาอีกคราวนี้ เขาบอกไว้ใจไม่ได้แล้ว ที่คิดมาน่าจะถูกแล้วล่ะ นะที่ลูกสาวฉันโดนเล่น เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือมันมีสองดราม่าเข้ามาติดๆกัน มันก็เลยแบบอดคิดไม่ได้ว่าใช่ มันต้องใช่แน่ๆนะ อ่ะ คิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ